กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะให้ชมนะคะเผื่อท่านใดสนใจถูกใจนะคะติดต่อผู้ขายกันได้นะคะมีช่องทางการติดต่อใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปมีทั้งเบอร์โทรมีทั้งชื่อ Facebook นะคะ ส่วนรถกระบะคันนี้นะคะเป็น Vigo ปี 08 ค่ะเกียร์ออโต้นะคะเครื่อง 2.7 เบนซินน้ำมันล้วนค่ะ ราคา 129,000 บาทค่ะ ขับขี่ได้วิ่งได้แคปเปิดได้เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติแอร์เย็นสภาพสีตามรูป พร้อมใช้งานต่อได้เลยนะคะภาษีไม่ขาดค่ะเล่มพร้อมโอนนะคะ ดูตัวรถจากรูปประกอบการตัดสินใจกันก่อนค่ะเผื่อใครถูกใจไปดูรถได้ที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ราคา 129,000 บาทราคานี้ไม่แพงนะคะคุ้มค่าสมราคาอยู่ถูกใจนัดดูรถตัวจริงด้วยตนเองเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะติดต่อได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเพราะแอดเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายนะคะสวัสดีค่ะ